ครับ สวัสดีครับ นี่เพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีนะครับ แก้กรรมพลิกดวงชะตาเพชรบุรีนะครับ วันนี้เดี๋ยวที่แนะนำตัวนะครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเปิ้ลค่ะ
ครับพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเป็นคนอำเภอแกลงใช่ไหมครับหรืออยู่ที่ไหน
เป็นคนจังหวัดราชบุรีแต่ว่ามาได้แฟนอยู่อำเภอแกลง
อ๋อ
สำเนียงคือใช่แน่นอนราชบุรี
สำเนียงใช่แน่นอนครับราชบุรี โอเคครับเดี๋ยวโชว์มือหน่อยครับ วันนี้มาสักครั้งที่สองนะครับ สักไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ตอนแรกครั้งแรกเลย
แรกเลย ก็โดนหวยครั้งแรก
โดนหวยก็คือถูกหวยเนาะไม่ใช่โดนหวยกิน
อ่า <laughs> ถูกหวย แล้วก็มาเรื่องกับเจ้านายเขาก็เปลี่ยนกิริยาท่าทางกับเรา
ปรับเปลี่ยน
ใช่
ดีขึ้นอะไรเหมือนมีหน้าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะเมตตาเกิดเนาะแต่ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงบ้างครับชีวิต
ค่ะ ก่อนหน้านั้นเวลาไปเจอเขาแล้วเขาชอบพูดจาไม่ดีใส่เขาก็จะบอกว่า ทำไมถึงพูด ประชดอะไรเงี้ยทั้งๆไม่ได้พูดประชดนะก็พูดอย่างเงี้ย
ครับ
คือเขามักคนเขามักจะไม่ชอบขี้หน้าเราแบบไม่มีสาเหตุ
ใช่ใช่
อืม
เออ
แล้ว ทุกวันเนี้ยไม่เป็น
อืม
เขาก็ดีกับเราขึ้นแต่ใจคิดนะต้องเป็นที่เราสักมาเพราะว่าปกติเราไม่ใช่เป็นแบบนี้
ค่ะ ปะนะเมตตา
อืม ครับบอของหมอลงครบทุกครบทุกอย่าง โอเคครับพิมอยากให้ฝากถึงคนที่กำลังลังเลกำลังที่จะตัดสินใจอยู่ครับ
ค่ะ
ที่จะมาสักลายมือ
ก็ แนะนำให้มาได้เลยค่ะ ถ้าเขาไปอำเภอแกลงก็ตามไปได้ ถ้าเขามา ระยองนี่ก็มาได้ใกล้ใกล้บ้านเรามาได้เลย
โอเคครับศรัทธาด้วยเนาะแล้วก็ตามมาแล้วคลิปนี้นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ ทุกคนได้ดูนะครับหลายช่องทาง Facebook TikTok หน้าเพจนะครับยังไงก็พี่เปิ้ลได้เป็นสะพานบุญบอกต่อเป็นรีวิวให้กับทางเพจยังไงก็อนุโมทนาบุญและขอบคุณมากๆนะครับ